มาดูวิธีเล่นเพลงซมซานของพี่เสกโลโซนะครับ ส่วนคลิป cover ฉบับเต็ม outro ผมนะเดี๋ยวผมแปะไว้ใต้ description ของคลิปนี้นะครับ เรามาดูวิธีเล่นตอน outro ของเพลงนี้กันเลยนะครับ ผมจะเล่นมันอยู่ในคีย์ A flat นะครับ โอเค เริ่มต้นนะครับ เป็นการเล่นโน้ตบนสาย 6 นะครับ ช่องที่ 4 นะครับ ต่อกันด้วยนิ้วนางนะครับ สาย 6 เหมือนเดิมครับ ช่องที่ 6 นะครับ สไลด์ไปหาช่องที่ 8 นะครับ โอเค เอาใหม่ครับ ต่อไปนิ้วชี้เล่นโน้ตสายที่ 4 นะครับ ช่องที่ 6 ต่อด้วยนิ้วนาง เล่นโน้ตสายที่ 5 นะครับ ช่องที่ 8 นะครับ ทั้งหมดนะครับช้าๆครับ ต่อไปนะครับ ดีดซ้ำที่โน้ตที่นิ้วนางนะครับ แล้วสไลด์กลับ อย่างนี้ครับ สไลด์กลับนะครับ แล้วยกมือแล้วก็เล่นโน้ตนิ้วชี้ตรงช่องที่ 3 สายที่ 5 นะลักษณะจะเป็นอย่างนี้ครับ อีกรอบนะครับ ดีดและสไลด์กลับ และดีดที่นิ้วชี้ช่องที่ 3 สายที่ 5 เลยนะครับ แล้วก็ต่อกันด้วยสไลด์มาข้างหน้า 1 ช่องนะครับ มาช่องที่ 4 โอเค ต่อเนื่องตรงนี้นะครับ ต่อไปนิ้วนางนะครับ ช่องที่ 6 นะครับ สาย 5 นะครับ สไลด์ไปนะครับใหม่นะครับ ช่องที่ 6 นะครับ สไลด์ไปช่องที่ 8 นะครับ ต่อกันด้วยสายที่ 4 นะครับ ช่องที่ 6 เหมือนเดิม แล้วก็สาย 4 เหมือนเดิมนะครับ ช่องที่ 8 ครับดูกลุ่มนี้ใหม่นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ต่อกันด้วยนิ้วชี้ช่องที่ 5 สายที่ 3 นะครับ ช่องที่ 5 สายที่ 3 ต่อกันด้วยนิ้วกลางสายที่ 4 นะครับ ช่องที่ 6 นะครับ สไลด์ไปนะครับ โอเค ดูทั้งหมดตรงนี้ใหม่นะครับ แล้วก็เอานิ้วกลางกลับมาอยู่ที่ช่องที่ 6 นะครับ แล้วก็นิ้วชี้ช่องที่ 5 ต่อเนื่องครับ ต่อกันด้วยนิ้วกลางนะครับ สายที่ 5 ช่องที่ 6 ครับ เล่นดีดไป2ทีนะครับ รีต่อไปนะครับกลับมาที่สายที่6นะครับช่องที่6เหมือนกันครับสายที่6ช่องที่6ครับ ดีด2ทีครับ ทีที่2ให้ทำการ trill หรือว่าการทำการ สะบัดเร็วๆครับโดยการทำ hammer on กับ pull off พร้อมกันครับ ต่อกันนะครับ hammer on และ pull off อย่างนี้นะครับ สไลด์กลับมาอย่างนี้นะครับเอาใหม่นะครับดีดดีดอีกทีนึง trill นะครับ การ trill คือการทำ2อย่างพร้อมกันต่อเนื่องนะครับก็คือ hammer on แล้วก็ pull off หรือ เสียงที่ได้ยินคือแบบนี้นะครับ นี่ครับ trill นะครับ ทำการ trill นะครับดีด trill แล้วสไลด์กลับมาช่องที่4นะครับของสายที่6แล้วก็นิ้วนาง มาอยู่ช่องที่6นะครับของสายที่6นะครับ แล้วสไลด์ไปข้างหน้าครับ มาช่องที่8นะครับทั้งหมดจะเป็น อย่างนี้นะครับต่อกันเลยนะครับ ต่อมาสายที่5ช่องที่6นิ้วนางสายที่5ช่องที่8นิ้วชี้สายที่4ช่องที่6นิ้วนาง สายที่4ช่องที่8นะครับ ตรงนี้ใหม่นะครับ พอถึงตรงนี้นะครับให้สไลด์มาที่ ช่องที่10นะครับตรงนี้นะครับช่องที่10สายที่4นะครับ จะเป็นนี้นะครับ ต่อกันด้วยสายที่3นิ้วชี้ช่องที่8ครับ นิ้วนางช่องที่10จะเป็นนี้ครับ ต่อกันด้วยนิ้วชี้ สายที่2นะครับช่องที่9นะครับ นิ้วนางช่องที่11อย่างนี้นะครับ ถึงช่องที่11แล้วครับโน้ตตัวนี้นะครับ เมื่อดีดแล้วจะทำการดันสายขึ้นนะครับ อย่างนี้นะครับ ดันเสียงขึ้นมาหนึ่งเสียงครับแล้วก็เอานิ้วก้อยแตะช่องที่11สายที่1นะครับแล้วดีดขึ้น แล้วก็ดีดสายที่2นะครับที่ดันค้างอยู่นะครับ ดีดแล้วปล่อยลงมาครับ full off ออก ดันสายขึ้นนะครับ ดีดนิ้วก้อย ดีดแล้วปล่อยสายลง เกี่ยว นิ้วกลางนะครับสายที่3นะครับช่องที่10นะครับ เป็นอย่างนี้ครับ ต่อนะครับ นิ้วนางสายที่2ที่เดิมนะครับ ช่องที่11นะครับ ดันขึ้นไปนะครับ เล่นสั้นๆนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็กลับมาเล่นที่เดิมนะครับ ช่อง11เป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็นิ้วชี้ช่องที่9ครับ ทั้งหมดจะเป็น วลีตะกี้ใหม่นะครับ โอเค ต่อกันด้วย นิ้วนาง ช่องที่10นะครับ สายที่3ครับ นิ้วกลางช่องที่10เหมือนกันนะครับ สายที่4แล้วก็นิ้วชี้ ช่องที่8นะครับ สายที่3กลับมาที่นิ้วกลางเหมือนเดิมโน้ตเดิมครับ เล่นนิ้วชี้นะครับ ช่องที่8นะครับ สายที่3ครับ เล่นแล้วดีดแล้วตบมาที่ ช่องที่10นะครับ อย่างนี้นะครับ ดีดแล้วตบ ทั้งหมดจะเป็นช้าๆนะครับ ต่อกันด้วยใช้นิ้วนางนะครับ ช่องที่10เหมือนเดิมนะครับ สายที่3ครับ ทำการ full off ออกนะครับ มาอยู่ที่นิ้วชี้ช่องที่8นะครับ อย่างนี้นะครับ ต่อกันด้วยสายที่4นะครับ ช่องที่10นะครับ แล้วก็ช่องที่8สไลด์กลับไป หาช่องที่6นะครับทั้งหมดจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ครับ ต่อกันด้วยนิ้วนางช่องที่8นะครับ ทำการดันสายขึ้นไปนิดนึงนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ แต่ที่ผมเล่นในคลิปจะเป็นการใช้ไมโครสไลด์นะครับ ก็คือ แค่นี้ครับเล่นวิธีผมแล้วกันนะครับ ใช้นิ้วนางนะครับ สไลด์ไปหาโน้ตใกล้เคียงตรงนี้นะครับ สไลด์ไปแล้วสไลด์กลับ อย่างนี้นะครับ โอเค เอาใหม่นะครับ ดีดสไลด์ไปสไลด์กลับ เกี่ยวออก แล้วก็ดีดโน้ตที่ช่องที่8นะครับ สายที่5ทั้งหมดจะเป็นอย่างนี้ครับ ต่อกันด้วยนิ้วชี้ช่องที่6นะครับ สายที่4ครับ นิ้วนาง ช่องที่8ครับ แล้วก็ดีดซ้ำอีกทีหนึ่งสไลด์ไปหาช่องที่10นิ้วชี้สายที่3ช่องที่8ครับ ทั้งหมดจะเป็น อย่างนี้นะครับ ต่อไปเป็นการเล่น Arpeggio นะครับเริ่มด้วยนิ้วก้อยนะครับสายที่4ช่องที่11นะครับ ต่อมานิ้วนางช่องที่10นะครับ ต่อมานิ้วชี้ ช่องที่8นะครับ แล้วก็ทำ hammer on ลงไปในช่องที่9นะครับ ต่อมา นิ้วชี้ช่องที่8นะครับ hammer on เหมือนเดิมครับเกี่ยวออกด้วย ต่อมากลับมาที่สาย2นะครับนิ้วกลางครับช่องที่9เกี่ยวออกมาหาช่องที่8นะครับทั้งหมดจะเป็นอย่างนี้นะครับเริ่มใหม่นะครับ ต่อไปอันที่2นะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ นิ้วนาง สายที่3ช่องที่10นะครับ ต่อมานิ้วชี้สาย2นะครับช่องที่8นะครับ hammer on ต่อมาสาย1ครับช่องที่8ครับ ทำ hammer on จะเปลี่ยนโน้ตนะครับมาอยู่ช่องที่11นะครับนิ้วก้อยครับ เกี่ยวออก กลับมาที่นิ้วกลางครับช่องที่9สาย2ครับ full off อันที่2ใหม่นะครับ อันที่1บวกอันที่2นะครับจะเป็นนี้นะครับอันที่1ครับ ที่2ครับ อันที่3จะเป็นอย่างนี้ครับ ต่อไปอันสุดท้ายอันที่4นะครับกลับมาที่นิ้วนางนะครับสาย3ช่องที่10สาย2ครับช่องที่8นะครับนิ้วชี้ครับ hammer on สาย1นะครับช่องที่8นะครับ hammer on เปลี่ยนโน้ตกลับมาอยู่ช่องที่11เหมือนเดิมครับ แต่ว่า เมื่ออยู่ช่องที่11แล้วครั้งนี้จะไม่เกี่ยวออกอย่างนี้ครับ แต่เราจะสไลด์มาข้างหน้าตรงโน้ตช่องที่16สายที่1ตรงนี้นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ โอเคทั้งหมดใหม่นะครับ อันที่1นะครับ ที่2ที่3ที่4ต่อไปเมื่อสไลด์มาแล้วนะครับให้วางมืออย่างนี้นะครับ นิ้วนางช่องที่15นิ้วชี้ช่องที่13นะครับบนสาย1หมดเลยครับเมื่อสไลด์มาแล้วครับเป็นลักษณะนี้ครับ เกี่ยวออกนิ้วก้อยเกี่ยวออกนิ้วนาง แล้วก็เล่นโน้ต ที่สาย2ช่องที่16นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อเนื่องมานะครับสไลด์มาครับ อย่างนี้นะครับต่อไป เล่นโน้ตคู่สายนะครับเป็นคู่สาย2กับสาย3ครับโน้ตมีทั้งหมดอย่างนี้นะครับ ดีตามเขาก่อนนะครับ16 13สาย2ไอสาย3เป็น15 13โอเคกลับไปที่สาย2นะครับทำการเล่นแบบ full off นะครับดีด full off เกี่ยวออก แต่ว่าสาย3ดีดเอานะครับไม่ full off นะครับ ทั้งหมดจะเป็น อย่างนี้นะครับ ต่อไป สายที่3คู่กับสายที่4นะครับจะมีโน้ตอย่างนี้นะครับ15 13แล้วก็สายที่4จะเป็น15 13เหมือนกันนะครับ สายที่3กับสายที่4ครับสายที่3ทำการ full off เหมือนเดิมครับ สายที่4ดีดเอาครับ วิธีการดีดก็คือ ดีดลง full off ดีดขึ้นที่สายที่4นะครับ ดีดลงที่สายที่4โน้ตหนึ่ง อย่างนี้นะครับ ต่อไปอีกคู่หนึ่งก็เป็นสายที่4กับสายที่5นะครับ โน้ตก็จะมีช่องที่15ช่องที่13สายที่5ก็ช่องที่15 13เหมือนกันครับวิธีเล่นเหมือนกันครับดีดช่องสาย4ครับดีด full off ดีดขึ้นที่ช่อง ที่15สายที่5ดีดลงที่ช่องที่13สายที่5โอเคคู่สุดท้ายครับสายที่5สายที่6นะครับ จะมีโน้ตดังนี้นะครับช่องที่15ช่องที่13แล้วก็สายที่6นะครับช่องที่16แล้วก็ ช่องที่13การเล่นก็คือสาย5ก็ดีด full off สายที่6ก็จะเป็นการดีดขึ้น แล้วก็ดีดลง โอเคทั้งหมดตรงนี้ใหม่นะครับต่อกันด้วย สาย2กับสาย3ครับ สาย2กับสาย3ครับไอ้สาย3กับสาย4ครับโทษที แล้วก็สาย4กับสาย5แล้วก็สาย5กับสาย6ทั้งหมดจะเป็น ต่อไปนิ้วก้อยนะครับ ช่องที่16ครับ ต่อไปจะเป็นการเล่น pentatonic สาย5สาย4สาย3ครับ โดยการเล่นแบบ hammer on นะครับโน้ตมีดังนี้นะครับโน้ตมีช่องเหมือนกันทั้ง3สายแล้วครับคือ13 15สาย4 13 15สาย3 13 15เหมือนกันเลยครับวิธีการเล่นก็คือ เล่นดีดโน้ตแรกตบเปลี่ยนสายดีดโน้ตแรก ตบ ทั้งหมดจะเป็น สายที่3นะครับเมื่อตบแล้วเกี่ยวออกด้วย จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็เล่นโน้ตบนสาย 4 นะครับ ช่องที่ 15 แล้วก็กลับมาที่สาย 3 นะครับ ช่องที่ 13 นะครับ จบแล้วครับ โอเค ทั้งหมดจะเป็นนี้